อะไรเนี่ยแปลกแต่ดีไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไหนดูสิ ก็นี่ไง โอ้โห ทำไมออกดอกมากขนาดนี้ ออกดอกทุกขั้วใบเลยนะ อืม น่าจะเป็นพุทรานะ พุทราอะไรนะ อืมพุทราพุทราพุทรา แม่ติดอยู่ริมฝีปากเนี่ยนึกไม่ออก พุทราอะไรแล้วบอกมันเร็วๆสิ เดี๋ยวคลิปก็หมดเวลาพอดี เออเดี๋ยวคิดก่อนขอเวลาคิดนิด นึกออกแล้วพุทราจีนไง รู้ได้อย่างไร ก็นี่ยังไงดูใบสิดูใบเนี่ยใบกลมๆใหญ่ๆเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าพุทราจีนเออ ทานอร่อยมากเลย ฮะ พุทราจีนเหรอเออ ดีเลยแต่ว่า ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยออกดอกทุกขั้วใบเลย แทบจะตลอดทั้งกิ่งเลยทำไมดอกดกขนาดนี้อ่ะ อืมแสดงว่าไม่เคยเห็นดอกพุทราใช่ไหม ก็ไม่เคยเห็นนะสิ ดอกดกแบบนี้ทุกต้นไหม ก็ คงยังนี้แหละมั้ง เออ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละเอา เมื่อกี้จะบอกว่าเคยเห็นไง